อันนี้ดาอมร้องเองไม่อันนี้อ่ะร้องกันเองร้องกันเองน่กเขาเป็นแฟนที่น่ารักเขแฟนที่น่ารักมีก้อนไหมเค้ไม่ทล่งไหเล็กสางมาแล้วแกจับาเก็บเลยโอ้ยเดียยวดออยากกินเค้กอันนี้อันนี้น่ารักกว่าเออขอกินได้ป่ะ เจ๊เจ๊ค <SM. S 1> <Christina. S 2> ้างไว้อธิษฐานหรื่ย่างแล้วคอยค่อยแม่รวยเจ๊ก่อนค่ะใ่้บิวถ่ายลูกก่อนต้องขัลูกต้องหันหน้าเค้ไปทางโน้นนีจูปากเลยจูปากเลยดูดปากเลยกดเอวดิกดเอว ไอ้เหี้ยวมาแล้วฉันหลอกโอ้โหันลงมหกเลยโตแค่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกโอ้โหสงสารป้าไมอโอียวจแล้วขนานแล้วกูระแวงอยู่เีย้ยังนได้ยังนเออและก็ออกซิงหยอกเล่น มาอยู่ไหนมาโอ้ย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 อโอ้ยโอ้โอยโอ้อ้ยโอ้ยโอ้ยโออ้ยโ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 ้ยโอ้ยโอ้อ้ยโโอ้ยโอ้ย้ยโอ้ยโอ้ยยโอ้ยโอ้ย้ยโอ้้ยโอ้ยโอยโอ้ย้ยโอ้ยโอ้ยโออ้ยโอ้ยโอ้้ย ไม่ร้องลูกไม่ร้องตัวพาลูกเดินเล่นนะมกลัวมันโตกระจายเสียงดัง <c oughs> อ้าวว่าไงครับคุณคนเลว <stop> แต่ก็รักเธอคนเลวของสั่งคมฉันก็นึกว่าคุณไปนอนแล้วกูป <c oughs> ากมือเรียกมึงยิกงยิกยิไอสัตว์ขี่ไม่มองเลยใครทีฉันยังไม่ได้ขีเลยกูปากมือเรียกมึงขี่ไม่มองกูเลยไม่ได้ขีอ๋อขี่นะ โอ้โหสงสารป้าใหม่เด้อลูกโชงดีวันเกิดเราตัวต้อวพามันเดินหน่อยไม่ให้มันยไนตัวพามันเดินดิมันอยู่กับที่มันก็ร้องงั้นแหละแห่งรักก็มาในงาน อีกสุดเลยมีมันแดกหัวมั้เนี่ยเจาอะไรอีกจ้าทำมาเช็ดผมให้เนี่ยเจ้าอะไรอีกใครนี่รับกล้อะไรทเลียร์เลยอม่อยาหาทำร้องทำไมอ้าวตกใจเสียงดังไได้แล้วอ่ะดูดิโอ้กองยังอัดอยู่ อ้าวจะแจวเอามีใครแจวอะไรมาอีกไหมจะได้เลิกอัดคลิปมันมาอย่างไงวะไอ้ตัวแอ๊ดนี้มีมีใครจะแถมอีกไหมนะพอเถอะไม่มีแล้วเชตเลี่ยมเลยไม้ก้อนหนึ่งไม่ได้รูปเลยอ่ะเชตเลี่ยมเลยอ่านนิดเดียวเองเดี๋ยวก็ไม่ทำอะไร ผมก็สงสารคุณเหลือเกินโอไปซุ่มอยู่วะนั่งไปชั่วโมงแล้วเป็นโรคกระเพาะไม่พอเป็นโรคไขเลือดออกอีกการที่จะเปิดแล้วนั่ง